Bonjour tout le monde, je m'appelle PRAEW. J'ai étudié la littérature française à l'université Silpakorn et maintenant je travaille à l'agence immobilière française en Thaïlande, à Hua Hin. Oui. Et aujourd'hui, je vais parler de comment parler français. สวัสดีค่ะ จะพูดต่อ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ แพรวเป็นใครมาจากไหน แพรวจบจากมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาและวรรณคดีภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทอสังหาแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสในไทยเนี่ยแหละนะคะค่ะอ่ะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็พูดผิดพูดถูกตื่นเต้นนะ <laughs> วันนี้แพรวจะมาทำอะไร วันนี้แพรวจะมาสอนภาษาฝรั่งเศสแต่เป็นแบบง่ายนะ บางคนแบบภาษาฝรั่งเศสยากจังเลย ก็ยอมรับค่ะยาก grammar อะไรอย่างนี้แบบ ตึง แต่ว่าวันนี้แพรวจะมาสอนอะไร จะสอน conversation หรือว่าภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า conversation บทสนทนา จะเน้นแบบง่ายๆ greeting คือแพรวอาจจะพูดภาษาอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ทุกวันนี้นี่แพรวพูดภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสเป็นหลักนะคะในการทำงาน ดังนั้น อันไหนที่แพรวพูดนึกภาษาไทยไม่ทันพูดไม่ออกแพรวพูดภาษาอังกฤษเลยก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ก็เหมือนเป็นการได้ทั้งภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสไปด้วยนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ <laughs> โอเค วันนี้จะเรียนเรื่อง greeting greeting นะคะของฝรั่งเศส ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคำว่าสวัสดีภาษาฝรั่งเศสอะไร bonjour ใช่ไหม bonjour bonjour เป็นการสวัสดี เราเจอคนฝรั่งเศสเดินเข้ามา bonjour สมมติชื่อเจอผู้ชายเพื่อนเพื่อนชื่อโอลิวิเยชื่อโอลิวิเยแล้วก็ bonjour Olivier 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 นะคะ อันนี้ชื่อคนฝรั่งเศสโอลิวิเยโอเคพอเรา bonjour เขาเขาก็ bonjour กับ bonjour PRAEW แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกันจะทักทายกัน เธอสบายดีไหมใช่ไหม อ่ะเขาถามเรา bonjour เขาแล้วเขา bonjour กลับ เขาจะตอบเขาจะถามเรากลับมาว่า bonjour PRAEW ça va ça va ça va ตัวนี้เนี่ยแปลว่าสบายดีไหม อันนี้เอาไว้ใช้กับเพื่อนนะคะ เอาไว้ใช้กับเพื่อนกันเองเนี่ยแหละ ça va สบายดีไหม เราก็ตอบไป ça va bien merci ตอบไปเลย ça va bien merci แล้วก็ merci ลายมืออาจจะห่วยแตกนิดหน่อยแต่ว่าฟังที่แพรพูดแล้วกันเนาะ merci อันนี้คือเพื่อนกันเนาะ อันนี้คือเพื่อนแพรจะพูดถึงในระดับเพื่อนก่อน เพราะว่ามันจะมีระดับที่ไว้ใช้กับ คนที่ลูกค้าอย่างทุกวันนี้แพลพูดกับลูกค้าแพลจะไม่ใช้แพลจะไม่พูดอย่างนี้แพลจะไม่ ça va เพราะว่าลูกค้าเขาเป็นถึงระดับแบบอาวุโสกว่าแล้วก็เป็นลูกค้าเราเราจะไม่มาพูดในระดับเพื่อนนะ ดังนั้นการพูดแค่ทักทายในบทสนทนามี2คนใช่ไหม Bonjour เขา Bonjour ชื่อ Bonjour Olivier Olivier ก็พูดกับเรา Bonjour PRAEW Bonjour PRAEW แล้วเขาก็ต้องถามต่อเลยว่า ça va อันนี้คือเป็นอัตโนมัติ ça va แปลว่าสบายดีไหมเราก็ตอบไป ça va bien merci ฉันสบายดีขอบคุณ ça va bien เนี่ย ça va แปลว่าสบายดีไหม ส่วน ça va bien แปลว่าสบายดี merci merci นะคะแปลว่าขอบคุณก็คือตัวนี้ก็คือบทสนทนาง่ายๆแล้วถ้าเกิดเขาบอกบางคนบอกว่าถ้าไม่สบายจริงๆฝรั่งเนี่ยเขาเหมือนก็ถามเป็นพิธีไปอย่างเงี้ยถ้าเราไม่สบายเราเก็บไว้ในใจแล้วก็แบบ สบายดีไปเหอะ ça va bien merci แค่นั้นจบแล้วเราก็ต่อด้วยอะไร เราตอบของเราแล้วเราก็จะถามโอลิเวียกับ et toi ปากกาไม่ติด et toi ça va bien merci et toi แล้วเธอล่ะโอลิเวีย et toi แล้วเธอล่ะสบายดีไหมเขาก็ตอบกลับมา ça va bien merci หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ซึ่งอันนี้เราจะเรียนคร่าวๆนะคะอันนี้คือบทสนทนาคร่าวๆเดี๋ยวแพลจะให้ดูว่า คำว่ามันทักทายเดี๋ยวนะกระดาน นอกจาก bonjour แล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าอะไรอีก จากที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ bonjour เปลี่ยนปากกาเดี๋ยวปากกาไม่ติด bonjour bonjour แปลว่าสวัสดี สวัสดีตอนเช้าถึง6 โมงเย็น พอ bonsoir bonsoir ค่ะ bonsoir ก็คือหลังจาก6โมงเย็นเป็นต้นไปเจอเพื่อน bonsoir ค่ะ ก็ไอตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยหลักๆก็ใช้ bonjour ไปได้เลยเพราะว่าบางทีอะอย่างเราอย่างตอนนั้นแพรนั่งทำงานอยู่ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วพอดีว่ามีลูกค้าฝรั่งเศสเดินเข้ามา เราจะไม่ bonsoir bonsoir เราจะ bonjour เพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเราจะ bonjour bonjour monsieur bonjour madame est-ce que je peux vous aider ฉันจะช่วยเธอได้อย่างไรบ้างมีอะไรให้ฉันช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะคะก็คือที่แพรพูดไปเนี่ยอาจจะแบบบางคนตามไม่ทันอย่าพึ่งเพราะแพรพูดไปเพราะว่า มันเหมือนเป็นการพูดในชีวิตประจำวันไปแล้วแพรจะให้เรียนรู้จากสิ่งที่แพรเรียนสอนบนกระดานเมื่อกี้นี้ก่อนไปฝึกกันมา Bonjour หาเพื่อนสักคน Bonjour Olivier Olivier ตอบมา Bonjour PRAEW ça va Ça va bien merci et toi ฉันสบายดีแล้วเธอขอบคุณนะแล้วเธอล่ะ Ça va bien merci แค่นี้จบ ฉันสบายดีขอบคุณ อ่ะมี Bonjour สวัสดีตอนเช้าถึง6โมงเย็น Bonsoir สวัสดีตอนหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไป Merci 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 แปลว่าขอบคุณนะคะ Merci ขอบคุณ แล้วก็ ที่ et toi อันนี้คือใช้กับเพื่อนนะ et toi et toi แล้วเธอล่ะ แล้วเธอล่ะสบายดีไหมนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะที่ต้องใช้แบบเป็น greeting คร่าวๆก็จะเป็นเท่านี้นะคะ <laughs> Ça va Ça va สบายดีไหม Ça va สบายดีไหม ต่อไป ça va bien bien แปลว่าดีนะคะ bien bien ça va bien merci ฉันสบายดี ça va สบายดีไหม ça va ça va ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องมี bien ก็ได้นะคะ ça va สบายดีไหม ça va bien merci ขอบคุณ et toi แล้วเธอล่ะ bonjour ça va แค่นี้คือเนี่ยแค่ทักทายจบ เจอคนฝรั่งเศส bonjour ต้อง jour ด้วยนะคะ โอเค ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครมีคำถามหรืออะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวแพลจะพร้อมตอบ อันนี้บอกเลยนะว่า เพจนี้เนี่ยแพลทำขึ้นมาเพื่อไม่ได้เน้น grammar แพลเน้นบทสนทนาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่แพลใช้ทุกวันกับลูกค้ากับเพื่อนเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนที่อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ โดยไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่ม <laughs> โดยไม่ต้องไปเสียตังค์เรียน เราเรียนแบบบทสนทนาง่ายๆ ไปกับแพลนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย